คู่แล้วครับใกล้เคียงคู่ขี้ยก2ติดตามครับ
ครับ ยังเปิดเกมเหมือนเดิม kongkiat ครับจากแม่แจ่มเชียงใหม่ แต่ว่าวันนี้ Pethpalangnum เข้ามาชกละเอียดสุขุมรอบคอบเพราะต้องระวังหมัดของแม่ทางด้าน kongkiat โอ้โหหวดแข้งขวาเข้าไปแล้ว
มาพูดไม่ทันขาดคำครับยกแรกว่าตั้งรับดีครับ Pethpalangnum แต่ว่าโดนขวาก่อนมาแล้วเหลี่ยมนี้ครับ โอ้จังหวะยกจะตีครับเลยโดนเตะตัดล่าง
ก็เชื่อเหลือเกินว่า Pethpalangnum ปลายยกหนึ่งโดนหมัดของ kongkiat นั้นทำให้เขาต้องระวังมากขึ้นนะครับ
มีแข้งขวาครับคอยสกัดไว้เข้าหลวมไม่ได้ครับ kongkiat เข้าหลวมและโดนแข้งทันทีฮะวงในอีกครั้งหนึ่งของ ทางด้าน Pethpalangnum เข้าไปรวบเอาไว้ครับ
เอาครับเริ่มเข้าได้ตีได้ครับ kongkiat อาวุธเด็ดครับเข่าดีหมัดคมตอนนี้ต้องดูครับจะทำได้แค่ไหน
ก็ต่อยด้วยความฮึกเหิมนะครับต่อยแบบมวยได้ใจครับ kongkiat ในขณะที่ Pethpalangnum นั้นดูเหมือนว่า ต้องระวังตัวมากกว่า
วันนี้เน้นครับเห็นแล้วเน้นอาวุธของ kongkiat คือเข่าครับ ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปก่อนแล้วถึงจะติดวงในได้ฮะ จับใน วงใน ยังแกร่งทั้งคู่ฮะ คีบได้ตีไปดอกหนึ่ง Pethpalangnum
เอาครับ มาตีได้ทุกท่าโต้ได้ทุกดอกเหมือนกันกับ Pethpalangnum ตอนนี้ล็อกในครับจับแล้วเสียบเจอเสียบหนักกว่าครับ
กดดันแล้วนะครับ
มีลูกยัดไส้เติมเข้าไปด้วย Pethpalangnum วันนี้อาวุธพกมาเยอะครับ มีแข้งมีเข่ายัดไส้ครับ ในขณะที่ kongkiat ลุยตีเข่าอย่างเดียวครับตอนนี้จับล็อกปิดหาช่องตีเข่า
ดูเหมือนว่า ทำท่าจะอึดอัดพอสมควรนะครับ kongkiat จับแล้วตียาก
ยกนี้ยังตั้งรับครับคอยโต้หนักๆเพชรลำแข้งซ้ายโอ้ยแข้งซ้ายเข่าซ้ายครับทำงานครับยกนี้ขวาไม่โดน
ต้องมีอาวุธเสริมด้วยครับ kongkiat ครับเดินเข้ามาหลวมๆมาโดนอย่างนี้ตลอดเลย นี่ครับขวางแล้วแทง
เป็นยกที่
แล้ว
kongkiat เป็นฝ่ายเดินลักษณะเดินไปโดนครับ
ตันเอาไว้ตันเอาไว้ครับ
ได้ลูกฉลาดลูกป้องกันตัวมาเสริมแล้วนะครับ Pethpalangnum
ก็เกมนั้นยังเปิดไม่เต็มโดนเข่าขวาครับโดนอีกดอกครับโอ้ยเจอเข้าไป2ดอก
ตีได้นะครับเริ่มจะตีได้
อยู่ที่จังหวะต่างคนต่างโดนแล้วตอนนี้ kongkiat เข้าไปใหม่โอ้โหเกมเริ่มเดือดแล้วครับคุณชัยทัศน์
สองยกผ่านไปครับตามต่อครับยกหน้า กล้องอยู่ที่มุมแดงนะครับ kongkiat Tor Parn 49 ช่วงปลายยกเริ่มจะสู้ในกับ Pethpalangnum ได้เสียงเชียร์ก็ดังกระหึ่มขึ้นมาชมภาพช้าครับ ลูกนี้โดนกระชากนะครับยืนขาเดียวจังหวะที่ยกขาลอยขึ้นจากพื้นขาเดียวก็โดนดึงลงไป และนี่ครับจังหวะเดินไปโดนนะครับแต่ว่ามีบางช่วงครับ นี่กาบวกด้วยศอกครับ โดนแข้งขวาเอาศอกบวกเลยครับ ยกสามครับตามต่อ
ครับขอเชิญนักเรียนพลตำรวจยะลารุ่น 9 พบปะสังสรรค์ที่สวนเคียงเลครับอำเภอเมืองจังหวัดระนอง วันที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
ครับเหมือนกันครับนักเรียนตำรวจนครบาลรุ่น 49 พบปะสังสรรค์วันที่ 4 ครับที่ โรงแรมรัตนโกสินทร์สนามหลวงครับ
ครับยกที่ 3 ครับ
ยกนี้ น่าจะ มีความสำคัญอีกยกหนึ่งครับ
ครับก็มีความหมายครับ ผู้ชนะนั้นอย่างน้อย 150,000 บาทอยู่ในมือแล้วครับ
ครับ
ลุ้นระหว่าง 150,000 กับ 500,000 ในขณะที่ผู้แพ้ครับโอ้โหครับแพ้เข่าซ้ายเต็มๆครับ
มีลูกตีเน้นให้เห็นแล้วเป็นการตีขู่ด้วยฮะตีแรงๆตีเน้นๆครับ ต้องลงทุนต่อ kongkiat นี่ฮะลงทุนเดินเข้าไปโดนแข้งขวา ขวางเอาไว้อีกแล้ว
นี่ครับ ลูกป้องกันตัวของ Pethpalangnum
หนีเขาไม่ออกก็ต้องสู้แล้ว Pethpalangnum ฮะ
คู่นี้ต้องดูครับ เกมนั้น หนักๆแล้วจะต้านไหวไม่ไหวครับ Pethpalangnum เพราะว่าตอนนี้ kongkiat เริ่มจะมาแรงครับตีขวาเน้นสะโดนขวาอีกดอกเด้งเข่าซ้ายโต้เสียบขวาอีกที โอ้มาแรงครับ
สนุก เริ่มที่จะตีได้นะครับ kongkiat ดูที่ Pethpalangnum ด้วยครับว่าจะไปเน้นป้องกันตัวมากไปไหม
คงจะต้องสู้แล้วครับหนีไม่ออกก็ต้องตีในสู้ kongkiat นี่แกไม่ปล่อยเลยครับฟัดตลอดครับเอากำลังชนเลย
โอ้
โอ้หมัดแรงเข่าน่ากลัว
ฮึกเหิมมาก
เอาครับมาครับต่างคนต่างแรงแล้วครับตอนนี้กำลังใครจะดีกว่าโดนครับสองดอก เอาคืนหนึ่ง เอาง้างเด้งเข่าขวาตีอ้อมเลยครับ
เริ่มแรงขึ้น
คำตอบและปัญหาถามอยู่ที่ว่าใครจะมีพละกำลังเหนือกว่ากันด้วยตรงนี้
เดินไม่หยุดเลยครับ เอาแล้วครับโดนลูกหนัก โดนลูกหนักกลับไปบ้าง
มีลูกตีลูกฉลาดเข้ามาช่วย Pethpalangnum kongkiat ความพยายามดีเหลือเกินครับ เกียรติตีทุกจังหวะเหมือนกัน ขวางไว้ขวางไว้
มีลูกป้องกันตัวช่วยอยู่นะครับ Pethpalangnum แต่ว่าการบุกตะลุยของ kongkiat นี่น่าคิดมาก โอ้สูสีครับ เอาลงล่างได้ไหม ได้แต่ไม่มีโอกาสได้ตี
กลายเป็นคู่ที่เสียงเชียร์นั้นแทบจะไม่ได้ยินเสียงพากย์แล้วครับดูครับเสียบขวา ดันหาจังหวะ ดันแล้วซ้าย หมุนเอาครับรวบได้ Pethpalangnum แต่ว่ายังตีไม่ถนัดแยกก่อนแยกก่อน
ลุ้นระทึกทุกวินาทีเลยฮะมีค่าตลอดสำหรับคู่นี้ฮะ เป็นไปแบบมีค่าของแต่ละวินาทีของแต่ละยกเลย
เกมยาวแล้วนะครับเป็นเกมยาวแน่นอนแล้ว นักท่องเที่ยวชาว ต่างชาตินะครับมาเที่ยวเมืองไทยมาดู Muay Thai เจ็ดสีกล้องอยู่ที่ Pethpalangnum Sitnayoksirichai ครับมวยจากกระสังบุรีรัมย์ครับและนี่เป็นภาพช้าเป็นผลงานของทั้งคู่ในยกที่3นี่ครับจะเอาลงครับแม่แต่ว่าการถ่ายน้ำหนักค่อนข้างดีครับ kongkiat เดินดีมากนะครับ มีความพยายามมีความตั้งใจสูงในขณะที่ Pethpalangnum ก็คอยดักที่จะโต้ลูกหนักๆครับสวนกลับคืนมา
ครับต้องดูกำลังของมวยคู่นี้ครับว่าปลายๆครับใครจะเป็นอย่างไรใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างไร ต้องมาติดตามนะครับ ยกที่4แล้วครับ
ดูแล้วครับมุมแดงนั้นมวยจากแม่แจ่มเชียงใหม่น้ำเงินจากกระสังบุรีรัมย์ครับผ่านไปแล้ว3ยก ก็สู้กันสนุกสมศักดิ์ศรีครับโดยทั้งคู่ไม่อยากจะเป็นผู้แพ้ครับเพื่อต้องการเข้าไปชิงครับเริ่มแล้วครับยกที่4
การเดินอย่าง ฮึกเหิมของ kongkiat นี่ แม่ มวยได้ใจอะครับ เอาแล้วครับแลกแล้วครับ Pethpalangnum ไม่ถอยให้แล้วนะครับ
โอ้โหยกนี้ครับ เปิดเกมมาเลยครับแข้งขวานำ เอาครับเสียบเข่าขวา พยายามจะลุยเหมือนกันครับ โดนอีกดอก แม่ Pethpalangnum ครับต้องดูครับว่าพลังหนุ่มวันนี้เป็นอย่างไรครับ
วัดกันที่พละกำลังด้วยตอนนี้เริ่มหนีไม่ได้แล้ว Pethpalangnum ต้องเดินต้องชนต้องแลกแล้วครับมีเวลาตอนนี้ยก4คีบได้ตีฮะ ตีเข่าข้างใน อยู่ในกับนอกแล้วตอนนี้ kongkiat อยู่ข้างในพลิกออก โดนตีแล้วขวางไว้ครับ
มาขนาดอยู่มุมแคบๆยังตะกายบินขึ้นไปตีได้ kongkiat เหิมจริงๆ
คนละที เสียบเข้าไป
แม่ก็ยังมีเสียงเฮครับเอาครับ ระหว่างของหนักๆกับลูกเต้งเข่า
โอ้
ครึ่งแข้งครึ่งเข่ากับซ้ายเอาครับ
อย่ายุบอย่าช็อตนะ Pethpalangnum อย่ายุบอย่าช็อตนะ kongkiat นี่ มวยโอ้ยลูกนี้จังหวะเสียหลัก
โอ้โหยกนี้
แต่ก็ยังแก้ไขได้ฮะ kongkiat
เรียกว่า ใช้พละกำลังแบบไม่เผื่ออันห้าไม่เผื่ออนาคตเลยครับ
โอ้นี่คือความเร้าใจความดุเด็ดเผ็ดมันของคู่แรกครับ นี่แค่คู่แรกครับมวยรอบปูนเสือ Muay Thai พันธ์แท้ครั้งที่11เอาครับมาแล้วครับ แม่ลูกเด็กลูกขยันมาเร่งเอาเด้งเข่าซ้าย
โอ้ มีลูกเด้งตีแล้วครับ
เจอขวาซ้ายอีกแล้วขวาอีกดอกขวาอีกทีขวาอีกอ้าวครับแยกก่อนแยกก่อน
โอ้ใครจะแผ่วครับ สู้กันแบบนี้ ปลายเกมนั้นอันห้าใครแผ่วครับ ใครจะแผ่ว โอ้โห ยังดูยากอยู่นะครับ ยังดูยากอยู่ครับ
โอ้ยมีโอกาสลุ้นทั้งคู่ครับตอนนี้
ยังเป็นไปได้จังหวะเตะ
ยังครับอาบางเสียบ ดันเอาครับโดนเข่าซ้ายครับหมุนแล้วจะทำยังไงเด้งเข่าซ้ายโต้ขวาอีกดอกซ้ายอีกทีเอาครับใครได้ขวาอีกดอกครับ
โอ้แต่ว่าลูกฮึด
โอ้โห
ลูกฮึดลูกอึดนี่แม่จำ เอาละครับให้น้ำก่อนเดี๋ยวตัดสินกันอันห้ายกหน้า กล้องอยู่ที่ kongkiat Tor Parn 49นะครับ เรียกว่าสู้ยิบตาทีเดียวครับในยกที่แล้ว ในขณะที่ Pethpalangnum ก็โหมเต็มที่ต่อไปนี้ครับ เป็นการแย่งกันเข้าพื้นที่ครับดูครับภาพช้ายกที่แล้วไปสู้เลยครับ Pethpalangnum ด้วยลูกหนักลูกเน้นนะครับแต่ว่าแม่ ลูกฮึดสู้ครับ ตีไปเด้งไปอึฮึดไปครับสำหรับ kongkiat Tor Parn 49 มวยจากแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับ
ครับแล้วก็มวยดีครับที่เวทีมวยชั่วคราวเกาะลอยหนองบัวแดงอำเภอปทุมรัฐ101ครับ วัน ที่2มิถุนายนเริ่มชกเวลาเที่ยงครับ 12 นาฬิกาก็มีพญามดพยัคฆ์ภูดินกับแซมสั้นสิทธิ์อุบลแกนศักดิ์ สิทธิ์ขุนศึกกับเพชรมงคล บ้านขาวบริการก็ไปติดตามครับ
ยกต่อไปนี้ครับจบยกนี้เราจะทราบแล้วครับผู้ที่ยืนรอเข้าชิงเป็นคนแรกคือใครครับ ระหว่างมุมแดง kongkiat คนนี้แล้วครับเข้าไปจับวงในและน้ำเงินทางด้าน Pethpalangnum ครับ
ความแข็งแกร่งครับยกนี้จะวัดกัน
ยกนี้มาป้องกันตัวครับ kongkiat แข้งขวาครับเบิ้ลเข้าไปอีกดอกโอ้โหดูครับแข้งอีกทีไม่ยอมให้จับครับ ดูครับง้างครับเด้งเข่าขวาครับโอ้ เจอเข้าไปเต็มชายโครงเลยครับ
ดูช้าลงไปครับ Pethpalangnum
จากเกมรุกของ kongkiat ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแผนใหม่แล้วครับเป็นเกมรับครับ นี่แหละครับ
โอ้
ลูกรับ
ดูครับกล้าครับกล้าออกอาวุธ
โอ้ สภาพร่างกาย เห็นชัดเจนนะครับยกนี้
ก็จริงๆแล้วอายุเท่ากันครับอายุ 19โอ้ยดูครับเต็มแข้งครับ
ครับ
ตอนนี้โดนอีกแล้วครับ โอ้แทบหมดครับดูครับ ก็พยายามจะเข้าใกล้ครับหมัดกับศอกครับ
โอ
พลิ Pethpalangnum
้ กำลังขากำลังแขนของ Pethpalangnum นั้นหายไปเลยครับ ดูครับ
ในขณะที่ kongkiat นั้นกำลังไม่มีตกเลยครับ
3-4 ใช้เยอะนะครับ Pethpalangnum
บุกหนัก1 2 3 4และยก5มาตั้งรับเลย
ไม่น่าเชื่อครับ มวยทางเหนือยุคนี้ครับ ต้องยอมรับครับเรื่องของ กำลังเรื่องของความอยู่ตัว
นี่ครับมาสไตล์เดียวกับ ปะชะดาแล้วครับซีอุยบ้านเดียวกันครับ
แล้วดูครับ
แม่แจ่ม
คุณ
อาวุธหลากหลายเลยครับลูกถีบมีครับ
กลายเป็นมวยฝีมือ
ลูกกัน
<laughs> กลายเป็นมวยฝีมือไปเลยครับจากมวยเดิน4ยก
เป็นคุณสมบัติ อันดับต้นๆเลยนะครับของนักมวยจะต้องมีพลังปอดที่ ใหญ่ฮะ
ไม่ทราบวิ่งเขาวิ่งขึ้นเขาวิ่งลงเขาหรือเปล่าครับแบบกิ่งซางดูนะครับ
ครับ
Pethpalangnum โดนอัดเต็มๆครับก็3ยกครับ2 3กับ4ยุบเห็นครับ
ฝีมือดี3ยกเก่งเป็นพระเอก
ตอนนี้ก็ สัญญาสงบศึกนั้นเกิดขึ้นแล้วครับ ต่างคนอย่าอยู่ห่างระยะที่อาวุธจะไปถึง
โอ้โห
แล้วก็จบยกสุดท้ายครับ
นี่ครับ ขอเสียงด้วยข้างล่าง มวยที่แฟนๆติดตามดูนะครับว่า kongkiat ทะลุมาถึงตรงนี้ โอ้โห จำไว้เลยนะครับมวยจากแม่แจ่มเชียงใหม่ บ้านซีอุยครับปะชะดะ
ครับแล้วก็กลายเป็นผู้ชนะครับเงินรออยู่แล้วครับ 150,000 บาทแต่ว่าจะลุ้น 500,000 หรือไม่ติดตามกันอีกครั้งรางวัล
เข้าไป